มาค่ะพี่น้องเอาอีกแล้วนะคะอีกแล้วค่ะพี่น้องเอียงวัตีคลิปนี้มีโชคอีกแล้วค่ะพี่น้องบ่พลาดเด็ดขาดนะคะบ่พลาดอีหลีนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาพี่น้องหลายคนนี่โดนไปเต็มๆนะคะโดนไปหลายบาทเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่สิฮอดนี้เฮาเอาใหม่ค่ะพี่น้องนะคะคันบ่ถือจักงวดนี่มันก็เกินไปอยู่แม่นบ่ซันเอานะคะสำหรับงวดวันที่ 16นะคะเฮาเอาใหม่นี่ละเฮาเก็งไว้ตั้งแต่มื้อนี้เลยค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่านะคะสำหรับคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องในมือนี้นะคะน้องกะสิเป็นช่วงช่วงนึงค่ะพี่น้องที่อุ๋งอิ๋งน้องกำลังสิกลับบ้านวันเถาะกำลังยางสิยางไปขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยู่ดีๆค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการไป เปิดประตูรถของทั้งด้านพ่อกานต์ชัยน้องหลงว่าเป็นรถเจ้าของจังซี่แหมคะพี่น้องน้องก็ว่าอยู่เป็นหยังรถคือเปิดบ่ได้นะคะบันไดแท้เป็นรถของพ่อกานต์ชัยนะคะ คือว่าพ่อกานต์ชัยนี่เป็นการได้เอารถตู้มาคือกันค่ะพี่น้อง และรถตู้พ่อกานต์ชัยนี่ก็ได้มีการจอดต่อกับรถของน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็หลงคันรถจังซี่แหมคะพี่น้องเอามันเกี่ยวหยังกันนะคะ เกี่ยวตัวนะคะอุ๋งอิ๋งหลงขนาดนี้ มู่เจ้าบ่คิดแน่ตีว่าสิเป็นป้ายทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยแม่นบ่สะเนานะคะห้ามลืมห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะถ้าสองคนนี้ระหว่างพ่อกานต์ชัยกับอุ๋งอิ๋งนะคะได้แบบมาอยู่นำกัน หลายคนคิดอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องนะคะแบบไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่สิฮอดนี้ก่อนหน้านี้งวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยรับเต็มๆสำหรับรางวัลที่ 5 3ใบค่ะพี่น้อง60,000คะแนนเต็มๆเลยวันเถาะนะคะสำหรับในงวดนี้ป้ายทะเบียนรถพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องหลายคนอาจสิยังบ่ทันได้รู้นะคะ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิงก่อนอื่นสิพาพี่น้องไปเบิงคลิปซะก่อนนะคะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังนะคะเอาไปเบิงคลิปกัน
ใช่เลยน่ะ การใช่เลยนั่น เปิดรถก่อนก็ดีเป็นรถคันไหน พ่อกานต์ชัยรับเปิดพ่อกานต์ชัยรับเปิดปิดว่าเป็นรถจากของเนี่ยเอาไปใส่แล้ว
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะโอ้ยเสียงหัวค่ะพี่น้องนะคะเสียงหัวนี่คือแบบสุดยอดอีหลีสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะหัวแบบเป็นตบแบบมวนนะคะหัวแบบเป็นตาแสบแห้งวันเถาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะใครที่ได้อยู่ใกล้น้องนะคะหลายคนก็มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะไปนำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นช่วงที่กำลัง ย่างนะคะ ไปขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเหมือนกับน้องสิหลงรถประมาณนี้ล่ะนะคะ หลงรถไปเปิดประตูสิไปขึ้นรถพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ย กะพอน้องรู้โตกะหัวขึ้นบักคักว่าซั่นนะคะ แม่น้อยก็ว่าบ่แม่นรถเจ้าของเด้นั่นนะคะ ประมาณนี้ล่ะนะคะ คือว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นได้มีการเอารถไปจอดไว้ติดๆ กันนะคะ กับรถอุ๋งอิ๋งประมาณนี้ล่ะ อุ๋งอิ๋งก็เลยหลงรถนะคะ สีกับสีคือกันค่ะพี่น้องนะคะ เอา นี่ล่ะเป็นจั่งใดนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่ส่องป้ายทะเบียนรถของทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะ ว่าคือตัวใดค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเตรียมปากกามาจดซะก่อนนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับป้ายทะเบียนรถของทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะ ก็คือ น หนู ค ควายค่ะพี่น้อง 2709 ขอนแก่นนะคะ อีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องก็จะเป็น น หนู ค ควายนะคะ 2709 ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ นะคะ แอดมินก็มองว่าบ่เป็นตาถิ่มจักโตค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น 0990 นะคะ หรือว่าสิเป็น 2772 หรือว่าสิเป็นตัวกลางค่ะพี่น้อง ตัวกลางนี่คือ 7007 เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อ เลข 6 กับเลข 9 นี่คือตัวเดียวกัน 0990 อาจจะเป็น 0660 ก็เป็นไปได้นะคะ เอานั่นล่ะก็ลองพิจารณากันเบิ่ง แอดมินสิขึ้นป้ายทะเบียนรถให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งไปนำนะคะ เอานั่นค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ขึ้นรถผิดแบบนี้นะคะ เอา บ่แม่นน้องสิมาให้โชคบ่เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า บ่ว่าสิเป็นการย่างผ่านตัวเลขของอุ๋งอิ๋ง หรือว่าสิเป็นการหลุดปากออกมาของอุ๋งอิ๋ง หรือว่าสิเป็นการที่ได้ไปสัมผัสนะคะ กับตัวเลขตัวเลขนั้นจั่งซี้แหมคะพี่น้อง หลายคนนี่บ่พลาดอย่างแน่นอน เพราะว่าสำหรับงวดหลายงวดที่ผ่านมาเฮาก็ได้เห็นมาตลอดนะคะว่าส่วนมากแล้วเลขมักสิออกแบบเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานี่ล่ะกะบ่อยากให้พลาดวันเถาะ อุ๋งอิ๋งแบบได้ไปสัมผัสกับรถพ่อกานต์ชัยขนาดนี้นะคะ น้องกะไปเปิดประตูเนี่ยนะคะพี่น้อง แต่ว่าเปิดบ่ออกนะคะ กะนี่ล่ะ ป้ายทะเบียนรถก็อย่างที่ได้บอกไป 2709 เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะคะ สำหรับมื้อนี้วันหยังนะคะ มื้อนี้วันพฤหัสค่ะพี่น้อง กะบ่ได้มีทางต่างประเทศนะคะ กะบ่เป็นหยังนะคะ เฮาเอาไปใส่ในมื้อหน้าเอาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่ละ บางคนอาจจะจดไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเตรียมเอาไปใส่ในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ คันสิว่าไปแล้วนี่ก็เหลือเวลาอีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่ละจดไว้ เพื่อที่สิบ่ให้ลืม แต่ว่าแอดมินมองว่างวดที่สิฮอดนี้นะคะ มักอยู่ใน 6 กับ 9 เนาะพี่น้อง ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งมันเถาะนะคะ กะนี่ละลองพิจารณากันเบิ่งนะคะ อันนั้นค่ะพี่น้อง ก็โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ก็สำหรับพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่า FC แฟนคลับหมู่เจ้าก็อย่าสะลืมเด้อนะคะ สำหรับพ่อกานต์ชัย ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เอิ้นว่าถืกดุเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาได้รับรางวัลที่ 5 ไปนะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 ที่สิฮอดนี้ค่ะพี่น้อง เฮาต้องติดตามลาวไว้นะคะ ต้องติดตามลาวไว้ว่าลาวสิซื้อตัวใด ลาวมักตัวใดจั่งซี้แหมคะพี่น้อง กะนี่ล่ะ ต้องติดตามลาวนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ดีเด้อค่ะพี่น้อง แบบลาวได้ตัวใดมาจั่งซี้ ลาวก็สิมักแบบเอามาแบ่งปันให้เฮาได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ หลายคนก็เลยแบบจั่งใดล่ะ พากันว่าพ่อกานต์ชัยถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านจั่งซี้แหมคะพี่น้อง สมมุติว่าลาวได้ใกล้ชิดกับอุ๋งอิ๋งนะคะ บางเทื่อลาวอาจสิแบบลอดถามนะคะ ลอดถามตัวเลขนะคะ นำอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ แล้วเอามาแบ่งปันให้เฮาฟังเนาะพี่น้องเนาะ กะลาวดีเลยค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านวันเถาะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง กะถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆ ป้ายทะเบียนรถคันนี้ เหมือนกับว่าเคยออกแล้วนะคะ สำหรับป้ายทะเบียนรถพ่อกานต์ชัย 0990 นี่ออกดูแฮงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่านี่ล่ะกะ คือจั่งว่างวดที่สิฮอดนี้นะคะ กะอาจจะมาก็เป็นไปได้นะคะ 2709 ห้ามลืมห้ามพลาดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนำเนาะพี่น้องเนาะ แชร์ออกไปวันเถาะนะคะ เป็นเอิ้นว่าแนวทางนะคะ ให้คนอื่นนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะนี่ละบ่อยากให้พลาดกันนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ โอเคมา สวัสดีค่ะ